ตั้งแต่มท.อ้วนกับมท.ชายนี่จับมือกันนะคะการตรวจสอบเรื่องของเขากระโดงนี่เลิกกักนะ
ครับ ครับ
ไม่พักเลยนะคะวันนี้ก็ถึงวันที่จะต้องแถลงซึ่งคาดเดาได้เลยว่าจุดจบเรื่องนี้เป็นยังไงใช่ไหมคะพี่ประกรณ์
ครับ ก็คือเราได้ข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ตอนดึกๆเราก็เสนอในช่องทางออนไลน์เพราะว่าพอดีข่าวมาเข้ามาช้ากว่ารายการข่าวข้นตอนจบไปแล้วนะครับแล้วเราก็เป็นสื่อแรกๆที่เปิดนั่นแหละว่าวันนี้จะมีการแถลงใหญ่นะครับแถลงใหญ่ไม่พอยังโยงไปถึงนะ
ค่ะ ค่ะ
ตระกูลการเมืองแล้วก็วันนี้อาจจะมองได้ว่าเป็นนับหนึ่งของจุดจบ
ค่ะ
ของปัญหาเขากระโดงในรูปแบบหนึ่งก็ได้นะ
คือถ้าจะเอาแบบนี้นะอย่างที่เขาแถลงนะคะจบเร็วนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เร็วแบบฟาสมากเลยค่ะเหมือนฟาส8เลยอ่ะการแถลงนะคะของคุณภูมิธรรมและคุณเดชอิศค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
แห่งมหาดไทยนะบอกแบบนี้เราเอาสรุปเลยนะคะ
สรุปเลย
แล้วเดี๋ยวจะไปวิเคราะห์กันคุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดๆบอกว่ากรมที่ดินเนี่ยเพิกถอนไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ภาค
ครับ
3และศาลปกครองกลาง เคลียร์คำพิพากษาของศาลปกครองกลางด้วย
ครับ
โดยบอกว่า 1. ให้เพิกถอนโฉนดตามคำพิพากษาของศาลฎีกา 2. แปลงไหนไม่มีปัญหาเรื่องขอบเขตก็เพิกถอนเลยตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา
ครับ
61 วรรค 8 ทำได้เลยเพิกถอนได้เลย
ครับ
3. แปลงที่แย้งเข้ามาเรื่องขอบเขตที่ดินข้างนอกเนี่ยตรงนี้ก็ไปให้อำนาจอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบให้ชัดเจนเสร็จแล้วก็เพิกถอนด้วย
ครับคือ ผมขออธิบายสั้นๆแบบนี้นะก็คือว่าผลอันเนี้ยที่เราเอามาเล่าเนี่ยมันเป็นผลสอบ
ค่ะ
ที่คณะกรรมการชุดที่คุณเดชอิศเขาตั้งเนี่ย นะฮะไปตรวจสอบว่าคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินตามคณะกรรมการสอบสวน
ค่ะ
นะฮะตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 61 เนี่ยที่ตั้งขึ้นมาไปตรวจสอบแล้วก็เสนอว่าไม่ต้องเพิกถอนโฉนดและหนังสือแสดงสิทธิที่ดินของเขากระโดงเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ชอบด้วยกฎหมายเขาก็เลยบอกว่ากรมที่ดินเนี่ยเพิกเฉยไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ภาค 3และศาลปกครองกลางเรียกว่าทุกศาลแล้ว พอเพิกเฉยเนี่ยเขาก็บอกว่าคือทางอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยเขาไปชี้แจงตอนที่เขาเรียกให้ชี้แจงอ่ะไปบอกว่าเขาปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลปกครองกลางแล้ว
อ๋อ ตั้งแต่ตอนคุณภูมิธรรมมานั่งมหาดไทยใหม่ๆอ่ะ
ใช่ที่เขาให้ชี้แจงอ่ะแต่เรื่องนี้คือเกิดขึ้นตั้งแต่คุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนะ
อ๋อ ใช่
เขาก็บอกว่าก็ศาลปกครองกลางนะให้ไปตั้งกรรมการ วันนี้เขาเลยมาเคลียร์ให้ชัดว่าคำพิพากษาศาลปกครองนะมันแบ่งที่เนี่ยเป็น3ส่วนส่วนแรกเนี่ยให้เพิกถอนโฉนดตามคำพิพากษาไปเลย
ตรงไหนที่ขีดเส้นไว้ก็เพิกไปเลย
ก็คือ35แปลงบวกกี่แปลงกี่แปลงที่ศาลพิพากษาแล้วเนี่ยซึ่งอันเนี้ยกรมที่ดินเขาก็บอกแล้วว่าเขาเพิกถอนไปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะส่วนที่2คือแปลงไหนที่ไม่มีปัญหาเรื่องขอบเขตเช่นพวกอยู่ตามไข่แดงอ่ะ
อยู่ตรงกลางๆอ่ะ
ตรงกลางๆอ่ะเดี๋ยว
ไม่ต้องสงสัย
ถ้ามี แผนที่ที่ดินก็โชว์หน่อยนะ
ค่ะ
อยู่กลางๆเนี่ยมันไม่มีข้อสงสัยมันต้องอยู่ใน 5,000 1,083 ไร่แน่นอน
มันต้องอยู่อยู่แล้วเพราะคุณเป็นไข่แดงคุณอยู่กลางใจเลย
ให้เพิกถอนเลย ทีนี้ไอ้ส่วนที่กรมที่ดินเขาไปอ้างว่าต้องไปตั้งกรรมการเนี่ย
ค่ะ
มันคือส่วนที่แปลงที่มีแย้งเข้ามาทีนี้แย้งมันมีสองประเภทคือแย้งแบบลูกเล่นน่ะ อยู่กลางเนี่ยแต่แย้ง
แย้งทำไมอยู่ในนั้นอยู่แล้วแย้งเพื่อ
แต่อันนี้เขาบอกว่ามันก็ไม่ควรฟังไงก็ควรจะเพิกถอนไปเลยกับพวกที่อยู่ขอบขอบอันนี้
ค่ะ อันนั้นเข้าใจได้
เข้าใจได้ว่ามันแผนที่ไม่ชัดเจนไหมเขาก็ให้ไป คณะกรรมการเนี่ยตั้งขึ้นไปแล้วก็ไปมีสองฝ่ายคือกรมที่ดินผู้เสียหายกรมการรถไฟ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปสำรวจแนวเขตกันใหม่
โอเค
ปรากฏว่าผลสรุปเนี่ยตามรายงานนี่คุณเดชอิศบอกนะไม่มีการสอบแนวเขตเลยแถมมีคำสั่งให้ยุติเรื่อง แถมอธิบดีกรมที่ดินก็เห็นชอบด้วย
นั่นล่ะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการสอบคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยมีคณะกรรมการตามมาตรา 61 วรรค 2 ใช่ไหม
ครับ
ผลสอบออกมาคุณไม่ได้ทำตามกระบวนการที่ครบถ้วนเลยบทสรุปคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินจึงมิชอบค่ะ
มีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอันนี้ก็น่าสนใจ
ชัดเจนไหม ค่ะ
เขาบอกว่าทั้งเขาไปตรวจสอบแล้วทั้งกรมที่ดินและการรถไฟเนี่ยมีการสอบแนวเขตไปแล้วเมื่อปี 67 ฉะนั้นอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยจึงมีอำนาจเพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดงได้เลยตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 61 วรรค 8 ซึ่งอันเนี้ยข่าวโคตรคนข่าวผมว่าพูดมาไม่ต่ำกว่า 10 ครั้ง
ค่ะ
คือประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 61 เนี่ยมันมีประมาณ 9 วรรค วรรค 8 เขาเขียนชัดเจนเลย
ค่ะ
ว่าถ้ามีคำพิพากษาแล้วให้ปฏิบัติตาม
จบนะ
จบ
มันต้องอย่างนั้นสิแล้วคุณจะลีลาไปไหนกันนะ
ใช่ ทีนี้ เรื่องมันไม่ได้จบแค่นี้ครับมันก็เลยมาพูดถึงเรื่องที่ไข่แดงไง
ที่อยู่ข้างใน
คือที่อยู่ตรงกลางๆอ่ะแน่นอนว่าคำพิพากษาเนี่ยมันไปผูกพันเฉพาะคู่ความ
ค่ะ
เวลาเขาฟ้องกันแบบเนี้ยแต่กรณีเนี้ย
ค่ะ
คุณต้องไปดูประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 145 ด้วยครับ
ค่ะ
คือพอมันเป็นที่ที่เกี่ยวกับสาธารณะเป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินเนี่ยเขาเอาไปอ้างยันคนนอกได้ไม่ใช่บังคับเฉพาะคู่ความกรณีนี้คือที่ดินของแผ่นดินเป็นทรัพย์ของแผ่นดินครับนะครับฉะนั้น
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าไอ้ที่ที่มันไม่มีข้อโต้แย้งอ่ะอยู่ตรงกลางๆอ่ะที่เขาเรียกไข่แดงหรือที่คุณอรินบอกไข่น้ำเงินเนี่ย
จริงแล้วก็เราก็ไม่ต้องบอกชื่อชัดเพราะภาพบนหน้าจอนี้เมื่อกี้เห็นแล้วค่ะตรงไหนนะ
เขาบอกว่าเนี่ย มันสามารถไปเพิกถอนได้เลยก็เลยบอกว่าคุณภูมิธรรมก็เลยมาแถลงส่วนนี้บอกว่าดูแผนที่แล้วเนี่ยมันชัดเจนที่เนี่ยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
ค่ะ
5 บ่งบอกว่าเป็นที่ของรัฐโดยแท้และพอมีการออกพระราชกฤษฎีกาปี
ค่ะ
2465 นั้นนี่เกิน100 ปีนะ
นานมาก
ในขณะนั้นเนี่ยมีชาวบ้านครอบครองที่ดินอยู่ 18 ครอบครัวตรงนี้นะเมื่อ100 ปีที่แล้ว
ค่ะ
การรถไฟไปซื้อที่ดินเหล่านั้นมาจากชาวบ้านฉะนั้นมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าที่ดินทั้งหมดนี้เป็นของการรถไฟครับ
ถูกต้องเลยค่ะแล้วคุณภูมิธรรมก็บอกว่าเพราะฉะนั้นโดยกระบวนการทางกฎหมายที่ดินต่างๆจะต้องถูกประกาศยกเลิกขีดค่าออกจากสารระบบเพราะเป็นที่ดินของรัฐซึ่งถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญหลังจากที่ได้ดำเนินการและฟ้องร้องกัน
อันนี้ไฮไลท์
คือ
ใจกลางของที่ดิน ทำสนามฟุตบอลและสนามรถแข่งจึงมิชอบด้วยกฎหมาย
อุ๊ยชัดเจนจัง
ไม่มีเหตุที่ทำให้เอกชนมายึดครองที่ดินของรัฐได้แล้วมาอ้างว่าเป็นที่ดินของตัวเอง จากการสืบสวนสอบสวนได้เชิญผู้เกี่ยวข้องมาแล้วฮะสรุปออกมาอย่างไรให้ถือว่าเป็นที่ดินของรัฐก็ยืนยันว่าเป็นที่ดินของรัฐและศาลได้พิจารณาเรื่องนี้ชัดเจนแล้ว
ฟังเสียงได้เลยค่ะ
ครับ
การเข้ามาของ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยที่เป็นที่ดินที่เป็นที่ถูกกล่าวขานที่มาทำสนามฟุตบอลมาทำสนามรถแข่งอะไรต่างๆซึ่งอยู่ตรงกลางของที่ดินแปลงนี้เลยทั้งหมดเนี่ยนะครับจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วนะครับมันไม่มีเหตุที่จะให้ เอกชนที่เข้ามายึดครองในที่ดินของรัฐและจะมาอ้างว่าเป็นที่ดินของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเราสืบสวนสอบสวนมาแล้วเนี่ยได้เชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเข้ามาแล้วก็ผู้ที่เข้ามาพิจารณาก็มีทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับกรมแผนที่กับการแผนที่นะครับจากแผนที่ดินจากกรม สอบสวนคดีพิเศษนะครับจากสำนักอัยการสูงสุดนะครับหลายส่วนแล้วก็ได้สอบถามไปผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสรุปออกมาคิดว่าก็ยังไงก็ยืนยันว่าเป็นที่ดินของรัฐแล้วศาลได้พิจารณาเรื่องนี้แล้วชัดเจนว่ายอมรับก็คือมีการทำแผนที่ที่ดินอย่างที่กล่าวมา
ถามว่าเมื่อไหร่อะคะท่านเพิกถอนได้เนี่ยอธิบายว่าตามมาตรา 61 วงเล็บ 8 กรมที่ดินมีอำนาจเพิกถอนได้ทันทีค่ะ
ครับ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
เริ่มพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้เลยอะค่ะเพราะฉะนั้นที่ดินตรงนี้ตกเป็นของรัฐนะคะ
ครับทีนี้ ตอนนี้ก็คือว่าเราไปดูกราฟิกต่อไปที่เราทำมาเป็นไทม์ไลน์ให้ดูนะครับประเด็นคือตอนนี้ก็คือว่าถ้ามีอธิบดีที่ดินคนใหม่
ค่ะ
ก็จะมาเพิกถอนได้เลยตามระเบียบกรมที่ดินปี 2516 ซึ่งเขาเคยเพิกถอนมาแล้ว
ใช่
อดีตอธิบดีกรมที่ดินที่ท่านที่ออกมาให้สัมภาษณ์คือท่านบุญเชิดคิดเห็นเนี่ยบอกวันเดียวก็เสร็จแล้ว
วันเดียวก็จบเลยค่ะ
ทีนี้ตอนนี้มันมีปัญหาอย่างนี้ก็คือว่าท่านคนซ้ายด้านล่างเนี่ย
พรพจน์
ท่านพรพจน์เพ็ญพาสเนี่ย
ค่ะ
เป็นอธิบดีกรมที่ดินปัจจุบัน
คนที่โดนตั้งสอบ
ท่านไปแจ้ งกับท่านภูมิธรรมว่าท่านจะขอย้ายตัวเองออกไป
ค่ะ ขอย้ายตัวเอง
จากอธิบดีกรมที่ดิน
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันก็มีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยท่านก็เลยขอย้ายออกไปก่อนทีนี้ตอนนี้ก็เลยต้องไปดูว่าการจะเพิกถอนเนี่ยจะให้รักษาราชการแทนทำเลย
อ๋อ ทำได้ไหม
หรือว่าต้องตั้งอธิบดีคนใหม่ก็รอเข้าครม.
อ้าวแล้วคุณภูมิธรรมให้คุณพรพจน์เซ็นเพิกถอนได้ไหมคะ
สัปดาห์หน้า ก็ต้องดูว่าท่านกำลังจะย้ายหรือเปล่าท่านขอย้ายแล้วไง
เออ ก็จนกว่าจะมันยังไม่มีผลนี่นาก็มาว่าไป
ทีนี้ ตรงที่ดินไข่แดงขอไปกราฟิกอีกตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ดินแปลงไข่แดงที่โดนเพิกถอนเนี่ยมันมีที่ดินตระกูลการเมือง
ค่ะ
ที่ดินสนามกีฬา นะฮะแล้วก็ที่ดินสนามรถแข่งที่เมื่อกี้ท่านภูมิธรรมพูดถึงเนี่ย
และหากว่าเขาไม่ยอมอ่ะ
ก็ไม่ยอมก็ไปฟ้องศาลปกครองเพราะนี่คือคำสั่งศาลปกครอง
อ๋อก็ยังคือมีทางสู้
แต่ก็มีทางสู้แต่ว่า เอกสารสิทธิ์นั้นถูกเพิกถอนทันทีนะครับมีผลทันทีนะ
อ๋อต้องมีผลไปก่อนแล้วคุณจะไปร้องก็ร้องทีหลังนะ
ใช่ครับทีนี้ใครไม่พอใจไปฟ้องศาลปกครองใช่ไหมครับแต่คำพิพากษาศาลปกครองกลางมีบรรทัดฐานค้ำอยู่นะครับอย่าลืมเพราะว่าศาลเนี่ยเมื่อกี้เราได้แยกแยะให้ดูตอนต้นแล้วไงเพราะเคลียร์
ใช่ใช่
สามประเด็นถ้าที่คุณอยู่ในไข่แดงอ่ะ
ค่ะ จะรอดไหม
มันก็ลำบากที่จะไปอ้างหรือจะไปขอให้ศาลปกครองเขาพิจารณาเป็นอย่างอื่นทีนี้
ค่ะ
เราก็ไปดูนะครับ
ขอเช่า
มันมีอย่างนี้มันมีประเด็นที่ทำไมเขาถึงต้องพูดถึงเรื่องสนามกีฬาสนามแข่งรถเนี่ย คือสุดท้ายเนี่ยคนก็บอกว่าเป็นเจรจาขอเช่าก็ได้ไม่เห็นลำบากเลย ความลำบากอยู่นี้ครับเวลาคุณไปก่อสร้างอะไรใหญ่ๆอ่ะสมมติว่าลงทุนพันล้านเนี่ย ที่ดินที่คุณเคยมีโฉนดอ่ะคุณก็ไปค้ำประกันใช่ไหม มันก็มูลค่าเขาจะตีอาจจะสมมติที่ดินนั้นอาจจะมูลค่า500ล้านสมมติอย่างเงี้ยนะเขาอาจจะ เป็นมาค้ำเนี่ยสัก300ล้าน400ล้านแต่ถ้ามันกลายเป็นที่ดินไม่มีโฉนด
ค่ะ อืม
กลายเป็นที่ดินเช่ามันอาจจะเหลือแค่50ล้านนะครับ
อืม
ฉะนั้นที่คุณไปค้ำไว้เนี่ยคุณต้องหาเงินไปใส่ใหม่
อ๋อโอ้ก็ต้องควักนะ
เรื่องใหญ่ครับอันนี้
ต้องควักเยอะเลยนะคะอย่างนั้นอะ
แล้วทีนี้ตรงที่ดินไข่แดงเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สนามกีฬาครับมันมีบริษัท
เยอะอะค่ะ
มันมี สถานที่ที่เข้าไปลงทุนก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะวุ่นวายกันไปหมดครับ
คือมูลค่ามันมหาศาลมากใช่ไหมคะณจุดตรงนั้นนะคะ
ใช่ครับ ครับ
พลอตจุดให้ดูหน่อยได้ไหมคะพี่ประกรณ์
ครับทีนี้
ในพื้นที่อะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเดี๋ยวเราข้ามไปที่มีสีเหลืองๆนะนี่นะอันเนี้ย
ค่ะ
จริงๆมันเป็นแผนที่ของ DSI ครับ
หรอ
เขาก็เราไปตรวจสอบอยู่เขาบอกว่าพวกที่อยู่ในแปลงตรงกลางๆเนี่ยบางทีก็เป็นคนใหญ่คนโตนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นตระกูลการเมืองหรืออะไรหรือเกี่ยวข้อง นะครับบางคนซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ล้อมเขียนนี่ชัดเจนนะอยู่แถวๆ
ค่ะ แถวนั้นอ่ะ
กลางๆกันแหละ เขาบอกว่าที่เขาต้องไปใช้ภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยอาจจะต้องมีการดำเนินคดีอาญาบางอย่าง
ทำไมอ่ะ
ก็บางทีมีการใช้เอกสารที่ถูกต้องหรือเปล่าต้องไปตรวจสอบ
โอ้
อันนี้ก็ต้องไปว่ากันต่อไปคดีมันไม่ได้จบแค่นี้
ค่ะ
ฉะนั้นมันไม่ได้จบที่แค่เพิกถอนอย่างที่บอกนะอย่างเช่นคุณเอาไปลงทุนก่อสร้างแล้วเอาที่ไปค้ำเนี่ยคุณก็ต้องใส่เงินเข้าไปใหม่เพราะว่าโฉนดคุณไม่มีแล้วอ่ะ
อืมอืม
อันนี้คือประเด็นที่เหนื่อยอะต่อเนื่องอะนะครับ
อ๋อ เหนื่อยจริง มีคอมเมนต์มาค่ะพี่ประกรณ์จากคุณสุภชัยใจสมุทรนะคะที่ติดตามการแถลงของทั้งสองมท
ครับ ครับ ใช่ครับ
มทอ้วนกับมทชายนะคะ
ครับ
คุณสุภชัยจากภูมิใจไทยบอกว่าแบบนี้ค่ะบอกว่าอันดับแรกเลยนะคือเหตุผลที่ศาลพิพากษาว่าทั้งหมดเป็นที่ของการรถไฟเนี่ย
ครับ
ผมบอกเลยเป็นเพราะว่าการรถไฟเนี่ยนำเสนอเอกสารเข้าไปในคดีเป็นเอกสารที่ทำขึ้นมาใหม่ไม่ใช่เอกสารที่แท้จริง
ครับ
คือมันไม่ใช่ของจริงและศาลก็เชื่ออย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือกรมที่ดินเขาอ้างแบบนี้แหละครับตอนนี้เขาบอกทีนี้ ผมไม่ได้ข้อมูลมาอย่างนี้ครับอันนี้
จะฟังเสียงท่านก่อนไหมคะหรือว่าจะมีข้อมูลของพี่ประกรณ์ก่อน
ฟังเสียงท่านก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
กรณีที่ศาลฎีกาพิพากษาให้ 35 รายที่ฟ้องคดีแพ้คดีไป และท่านไปบอกว่าที่ดินทั้งหมด 5,083 ไร่ที่เขากระโดงเนี่ยเป็นของการรถไฟเนี่ยผมได้ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเหตุผลที่ศาลท่านพิพากษาไปเช่นนั้น การรถไฟเนี่ยนะครับนำเสนอเอกสารเข้าไปในคดี ซึ่งน่าเชื่อว่าเป็นเอกสารที่ทำขึ้นมาใหม่ไม่ใช่เป็นเอกสารที่แท้จริงเป็นแผนที่และผมคิดว่าแผนที่นี้เนี่ยเป็นเท็จและทำให้ศาลได้หลงเชื่อนะครับท่านก็ตัดสินไปโดยพยานหลักฐานที่มีมาแปลว่าท่านกำลังไปเพิกถอนไอ้คู่ความ 35 ราย ซึ่งเขาเพิกถอนไปแล้วแต่ส่วนอีก1,000 รายเนี่ยท่านไปเพิกถอนเขาได้ยังไงก็เมื่อเขาได้เอกสารสิทธิ์มาโดยถูกต้องตามกฎหมายโดยสุจริตในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับการดำเนินการของท่านก็จะไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ คืออย่างนี้ครับ คุณสุภชัยครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับ
อันนี้คือพี่ประกรณ์จะคุยกับคุณสุภชัยเหรอ
ไม่ก็คุยกับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมแล้วก็อาจ จะบอกถึงท่านด้วยที่ท่านอ้างอิงถึงท่านเนี่ยนะคือท่านบอกว่าที่
ค่ะ
แผนที่ ที่ศาลใช้เนี่ยแล้วก็ไปตัดสินเนี่ยเป็นแผนที่ที่ทำขึ้นมาใหม่
การรถไฟทำมาใหม่
เขาบอกเท็จด้วยนะ
เท็จด้วยค่ะ
ใช่ไหมเมื่อกี้บอกอาจจะแผนที่
เป็นแผนที่เป็นเท็จเขาใช้คำนี้ค่ะ
เป็นเท็จหรือเปล่า ทีนี้เราไปย้อนดูแผนที่ที่เขาใช้เนี่ยครับมันมาจากการประชุมเมื่อปี 3839 ครับ
โอ้
ที่มีรัฐมนตรีท่านหนึ่งนั่งหัวโต๊ะครับ
ท่านไหนคะ
ก็ท่านไหนก็ช่วยท่านลองไปย้อนดูแล้วกันแล้วยิ่งเราเคยเสนอข่าว
ท่านสีไหนคะ
สีไหนฮะ เจาะไข่น้ำเงินน่ะเหรอครับคือเราก็ไม่ทราบว่าแผนที่นะจริงหรือเท็จแต่ว่าแผนที่นั้นมาจากการประชุมนั้นอ่ะ
เออ
ลองไปย้อนดูแล้วครับท่านอาจจะรู้จักก็ได้ท่านรัฐมนตรีท่านเนี้ยเห็นว่ามีบ้านอยู่ในนี้ด้วยนะ
ค่ะ ว้ายตายแล้ว